สวัสดีค่ะ วันนี้ถ่ายคลิป My m a p ตอนเย็นนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว เอาแก้มตุยหน่ยมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าสาวหมอลำหน่อยลอยล้านนี่แม่ทิพย์นะคะ <laughs> มือนี้เป็นหมอลำเมิดมือพี่น้องมือนี้
เมิดมือเมิดมือเมิดมือ
มาค่ะโอล่ะเนี่ย
โอ้ละนอ
ถ้าได้โอแล้วเราสิเตย
พี่โนกิบ่
ก็สิ
นี่ก็แม่บ้านไฮโซเหมือนเดิมนะคะ มีคนฝากความคิดถึงมาให้อยู่นะคะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังคิดถึงกันอยู่ก็ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อเพิ่นกระทั่งก็ได้กินเขาเด้อพี่น้อง
ขายเขา
ตายเขานั่งขายของทั้งเลี้ยงลูก แพ็คของส่งลูกค้ากับพอง มันก็มีลูกค้าเฮาอยู่พุ่น เด็กๆก็มากินข้าว
บ่ของขาย
วันนี้แม่ป้านมนอนกับหนูนะคะวันนี้ป้านมมานอนกับหนู2 คืนเลย แม่เขาตาอีหลาบลุด
ตาแห้งไหม ตาแห้งไหม
เอาอีกแล้วเนี่ย
เอาเก่ากำลังสิล่ำ
โอแล้วบัดนี้โอแล้วโอแล้ว
แล้ว
โอแล้วโอแล้วโอแล้ว
กินนม บ่เบิดขวด
โอแล้ว โอแล้วโอแล้ว
กำลังสิโอนนะกำลังสิสูในนมก็เลยถอดออกก่อน มันเยอะใครอีกบ่กิน บ่กินกับบ่กิน
นี่คุณยายก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ คุณยายกำลังสิกลับบ้านในเบิ่งคุณยาย จะกลับบ้านไปเฝ้านาสวนกับน้องไอริน สวัสดีค่ะ ไปดีๆ กลับบ้านดีๆ
อื่นไหนเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนก็ต้องหามัน
ครับมอไซค์เมื่อ บ้านสวนนะคะที่มีฟาร์มป่า อุ้ยหุ่น ต้องมีต้นนี้แซ่บๆเลยพี่น้อง คุณยายกับฟักบักฮุงเมิดมือเมิดเว้นฟักบักฮุง กินมูมามูมามีปะปี อร่อยไหม ได้อะไรกินนะ
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
แซ่บก็สิได้กินตัว
แซ่บแซ่บ
นุ่มขาวก้อนเนี่ย
น้องเบ้น เดี๋ยวมาเล่นกิน น่องไก่สองตอน ห้อยกัดเดือพร้อม
เออ
เขายังอยู่คอนติ๊บ ลาบยังอยู่คอนถ้วย
เออ
อิ่มคือเก่าอยู่เนาะ
จังไดก็ได้กินเจ้าส่วนจะได้กินเขาวเพิ่นเลี้ยงลูกอยู่ ข้างนี้ก็ออกมาเฮ็ดหอยแครง10 กว่าโลเนาะ แล้วลูกค้าเขาพร้อมก็เลยได้เฮ็ดกับเขาวซอยโอดซัวเขาไปพ่อกับลูกยังอยู่ทรงเก่าอยู่หั่นน่ะอาบน้ำ เขาก็บ่ทันกิน อันนี้ก็ฟักเบิดมือเบิดเว้น
บ่มีไผว่างพี่น้อง
อืม
ยาก
ไอโอ๊ตก็อยู่หน้าบ้านไอโอ๊ตเฝ้าร้านอยู่
ก็สิหาว
มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้คือสินอนดีอยู่ดอกนี่มื้อนี้มันตื่นเล่นนี่มันเว้นโดนไหม
แม่น ไป confirm เลย
นอนดีเลยใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
ค่อนข้างหนักด้วยนี่
ใช่ไหมคะ จะนอนหลับดีเลยใช่ไหม นอนหลับดีเลยใช่ไหมไม่กวนป้านุ่มนะ วันนี้หนูนอนกับป้านุ่มนะคะ นอนกับป้านุ่มนะคะ ป้านุ่มก็มีหนามมีนวลขึ้นตัวพี่น้อง
ยาดีตั้ง
ยาดีผู้นะอู้ได้เกี่ยวฟองเอ่ะเนาะอยู่ผู้นะยาดีกินก่อนข้าวนะคะ
ก่อนข้าว
มื้อนี้ก็พี่ก็สิได้กินยาอยู่
นี่ไอ้สันได้เบิ่งว่าแม่บ้านไฮโซ
เนาะไปเก็บตลอด
คู่มือยาดีนะ
บ่ได้
เอาวะ
นี่คือหลัง6 ทุ่มพอดีน่ะ แล้วมื้อนี้4 ทุ่มกับพ่อได้ประมาณ5 ทุ่ม
เอามักเนาะเอาอยากนอนพุ่นนะเพิ่น เพิ่นอยากนอนอยู่แต่ว่าเพิ่นอยากยินอยากอยู่เป็นหมู่
เพิ่น
มีหมู่
สามใบละ
มักมูตัวนี้
หาวหาวหาว
มักหยอกมักฮอนโอ้ยเขาว่างหูจักให้ ว่ามัน
เอาโลดติดมือกับอุ้มเอาโลด
มันสิฮู้จักตอนนั้นตัว
อุปกรณ์ร้ายอยู่ดอก
แมน
แล้วมันสิผวา
มันสิแบบว่ามันสิวูบ
แล้วมันมาไทยนี่คือมันตกใจ สังเกตแล้ว
มีตกใจง่ายคนนี้ บ่ตกใจจังได้ยามแม่บ้านให้โซ่มาเพิ่นก็ง่วงง่วงนู่นนี่เพิ่นบ่เห็นโอ้ยหากินมึงก็สิเอิ้นตาหามากินกันสองคนพอ ตัวแล้วว่าเพิ่นเห็นโตอยู่ตัวก็บ่เอิ้นล่ะ
ข่อยมักตื่นเนาะได้ยายพ่อนไว้ผู้เดียวข่อยก็ยังตื่น ตื่นยา โอ้ยแม่ก็ได้ยังนะสัน ตื่นลุกไว้กันว่าเฮาทวง
ใช่อยู่ผู้อื่นตื่นบ่ถูกหยัง
เออ
ตื่นท่านเพิ่นตื่นก็ข่อยนี่เจ็บโดนข่อย
อยู่ไกลนี่
ปาดปวด
เออ
บ่ได้เร่งเด้เนี่ยตัวที่ถือ
เออมันไปเองเนาะ อาบน้ำสบายตัวใส่ชุดแขนยาวขายาวเตรียมตัวนอนว้าย
โอละเนาะอ้อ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 ละบัดเนี้ยโอละเนาะละบัดเนี้ย
แม่หนุ่มเพิ่นก็แฮงมักฮอนเด้พี่น้อง หนุ่ม
ฮอนหลานบ่
ฮอนแอว
ฮอนแอวฮอนแอว
พอมันเห็นว่าหนุ่มฮอนร้านบ่สนุก
ฮอนหลานบอกว่าเป็นแอวไปว่าฉันงึบงับงึบงับนี่สิ
โอ้อยากนั่งนี่อยากนั่งนี่ อย่าบ่เห็นบ่ได้โทรมาสองมืออย่าว่าเอา
ไม่
อีหยังไม่
แก้มคือหยูดแถสัญญาว่า
แซวทุกคน เว้าส้นเสียนแหน่เด้อพี่น้อง บ่ได้ออกจากบ้านเบิดมื้อผมน่ะ ออกมาก็เลยเว้า
เออสีมันต่างกันเลยอีหลีเนาะ
อะไร
สี
สีอยู่ในกล้อง
เออสี
กับตัวจริง
บ่ สีเจ้าของกับสีมัน คือมันสีหลามันแตกต่างมันเด่นขึ้นมาเลยนะ
เดี๋ยว
มันสีแดงๆส้มๆ
มันสีชมพูออร่าพี่น้องว่าออร่าสาวดาราหน่อยไม่เมประสั
สาวหมอลำ
ยายพรก็ว่าเออมันเริ่มคือ ในกล่องก็เริ่มคือตัวจริงแล้วว่ะ
อืม
แม่นแล้วมันสวยมาเบิดละ
ตัวใหญ่บ่ อืมปากข้อวออยู่
ยามนอนแข้งแห้งจังเด้อพี่น้อง
นอนแข้งปากมันคอวอบ่
อืม
เออคือนอนผู้ดีแถมมือเพิ่นว่ามันอาชี หนึ่งสวนเสียนสวนเสียนคนหลายหลาย
กลับไปดีสิเอาเปลงนอน
อืม แม่งก็เสียนั่นล่ะ นี่แม่อยู่ไสอ่ะ
พวกมันไปใส่
หืม
เหมือนแบบ
ไม่ได้เฮือนบ่ไม่ได้ร้านบ่ หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลยค่ะ
เข้าบ้านไปกลัวแมง เข้าหูเข้าหัว
อยากนอนนะ
เมียเลย
อุ้มมันสิเมดมือแล้วเนาะ มันแรงแล้วเพิ่นสิรับสำบาย
โอ้ยบางทีนั่น
ยัง ไอติมตัวอยู่บน
ก่อนนอน
เอาขนมจีนไปไว้นู่นไป
ก่อนนอน
ไว้ที่เดิม แล้วก็เอาน้ำจิ้มไปห่อใส่ถุงส้มตำนะเอาเข้าตู้เย็น เข้าใจปะ
ถุงส้มตำถุงมัด
บอกร้านเก็บของพี่น้อง
หลับเลย
หลับปุ๋ยเลยหลับแล้วเหรอลูก
แล้ว
หลับแล้ว โอเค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 นอนนอนนอน โอเค ขอตัวไปนอนก่อนนะคะป้าป้านะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่ส่งให้หนูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ